นะครับ ด้วย
มาอย่าง
ยังยังไม่มาครับ
ผมว่าวันอาทิตย์เขาน่าจะหลับแล้วแหละ เมื่อวานนี้ไม่ให้ฉีดก็ฉีดเอาฉีดเอาวันนี้หาก็ฉีดเอาฉีดเอาวันนี้หายหมดเลย มาแล้วครับไปแล้วครับทิ้งห่างกันอยู่ครับ ห่างกันช่วงโค้งหนึ่งครับตามทันนะครับได้โค้งในครับ
ฝากเจ้าหน้าที่ประสานงานเรื่อง
โอ้ยปื้มมันมานอนอยู่นี่ขับคันไหน
รถน้ำ
อ้าว โอ้โห มันตีไปแล้ววะนะ โอ้จิ้มดิ อ่าดอกเรือดอกเรือ โอ้โห โอ้โหทิ้งห่างเลยเว้ยโอ้โห โอ้โหไปแล้วครับ โอ้โอ้โห ขอบคุณมากครับโอ้โหบริการดีมากเลยครับ ทีมงานเรา ครับต่อเลยนะครับ
เจ้าที่ที่ประสานงานเรื่องรถน้ำนะครับ ฝากประสานงานให้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรื่องฝุ่นนี้ มันค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ
ยี่สิบเก้ากับเก้าสิบห้านำรถของท่านเข้าจุดสตาร์ทเลยครับ Super Open นะครับเตรียมรถมารอเลยครับ Super Open แล้วก็เที่ยวป่า Open นะครับ สลับลายเสร็จแล้วไปวิ่งนู่นเลยครับไปต่อรุ่นเที่ยวป่าทั่วไปครับเป็นลาย challenge นะครับคานแข็งนะครับ winch ของท่านเตรียมให้พร้อมนะครับเราจะมี winch นะครับ พร้อมครับปล่อยครับ เก้าสิบสี่เจ็ดสิบสองเตรียมตัวนะครับเก้าสิบสี่เจ็ดสิบสอง
ต้องไปปลูกไว้อีกตัวหนึ่งจะใช้อีกตัวหนึ่ง
โอ้ <chuckles>
เอาละครับ
ปุ๊บปั๊บจอดเสื้อ จะโดนใบเหลืองหรือเปล่า
มาแล้วครับมาแล้วครับทิ้งห่างกันอยู่ครับทิ้งห่างกันอยู่
เสื้อนี่ก็จะโดนใบเหลือง
น่าจะประมาณไม่กี่ช่วงรถครับประมาณช่วงรถหายไปไหนฝั่งสะพานเอามาแล้วครับ มาแล้วครับมาเรื่อยๆครับเอาแม่นยำไว้ก่อนครับ เอาแม่นยำไว้ก่อนครับสำหรับคันสีขาวหมายเลขห้า เก้าห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ มองไกลๆนะครับ เอาแน่นอนไว้ก่อนครับ หลังเลื่อนไปกระจายไปก่อนครับเดี๋ยวเต่าค่อยๆไปครับเอาไปแข่งครับไป เลี้ยวเปล่าไปครับเลี้ยวไปครับกำลังผลิตครับเห็นนะครับ เห็นต้น หรือว่ายางนาไม่รู้ โอ้โหมาแล้วครับ ห่างกันอยู่ครับตามห่างกันอยู่ครับหมายเลขยี่สิบเก้าครับ เอาแม่นไว้ก่อนครับทำแม่นไม่ดีไม่ได้ครับเวลาไม่น่าเชื่อนะครับต้องขยับคันเร่งมากกว่านี้ครับขยับครับขยับคันเร่งมากกว่านี้ครับอ่าครับ เฮ้ย สงสัยเกียร์ไม่ค่อยดีครับ เมื่อคืนนี้น่าจะยัดเกียร์ไว้หน้าเวทีเยอะไปครับมือมือ มือทำผิดไปครับทำเกียร์ไปเยอะเมื่อคืนนี้วันนี้หาเกียร์ไม่ค่อยเจอครับหมายเลข เก้าสิบห้าครับ อ๋อมาแล้วครับนี่ครับอ่ายังค่อยนะครับวิ่งดีๆมันตัวขาพระแพงนะครับลงรถนะครับวิ่งระวังนะครับ สองแล้วนะครับ สองแล้ว แล้วเดี๋ยวสลับลายนะครับสลับลายไปเลขเดิมนะครับสามสิบห้ากับยี่สิบห้าครับสลับลายถ้าการแข่งวิ่งเสร็จนะครับน่าจะรอดสะพาน ดูบ่อไหนบ่อข้างต้นไม้ครับไปดูก่อนครับเดี๋ยวเราจะปรับให้ มาแล้วครับหมายเลข เก้าสี่ครับเก้าสี่ครับ เอาครับวิ่งคนเดียวครับไม่ต้องเวลาครับคันเดียวที่วิ่งก็ต้องเอาเวลาครับให้ทันคนอื่นนะครับ เวลาต้องวิ่งให้น้อยครับแข่งกับเวลาตัวเองครับเอาเวลาเพื่อไปบวกกับคนอื่นนะครับ เวลาต้องวิ่งให้น้อยครับแข่งกับเวลาตัวเองครับเอาเวลาเพื่อไปบวกกับคนอื่นนะครับ
นะครับ โหเนเล่นะครับ นี่ช่างเล่มาจากอู่ช่างเล่หนองบัวลำพูนะครับ
มี มีตรงไหนครับมีเหตุไหมในสนาม
ทีมแข่งนะครับ ออกไปอยู่นอกลายนะครับ อย่าเข้ามาอยู่ในลายสนามนะครับ ระวังนะครับ ถ้าอยู่อยู่ด้านนอกได้ไม่เป็นไร
สับลายครับสับลายครับสนามมีเหตุการณ์ไหมครับไม่มีใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งซ่อมครับอย่าเพิ่งซ่อม นักแข่งขอดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป ปล่อยไป อ๋อ เก็บ เดี๋ยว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  เก็บ
ซ่อมครับซ่อมเลยครับ ออกครับ เอาละครับคู่แรกนะครับปัตตานีนะครับ อันนี้สามสิบห้า
ตรงนี้ใช้พลังวินอย่างเดียวเลยนะครับ
รถที่หกครับสามสิบห้ากับยี่สิบห้านะครับ ลายแล้วนะครับ นะครับพร้อม
เรียบร้อยขึ้นแล้วครับ
ซูเปอร์โอเพ่นเราจะ skip วินนะครับไปดูนะครับ
เดี๋ยวนะครับรัดเอวก่อนนะครับรัดเอวเรียบร้อยก่อนนะ
ไอวินเอาต้นไม้ลองที่ลงไว้เหมือนกันอาจารย์ที่อยู่ที่บ้าน
ไป
ปทุมครับ
โอ้ นาละใหญ่นี่คือ ก้มซ้ายก้มขวาแต่นอ นาละใหญ่นะครับ ก้มในช่วงอะไรนะครับ
เรียบร้อยขึ้นแล้วครับ
เอาละครับเที่ยวป่าทั่วไปครับ ไอเตี้ยนะครับไอเตี้ยตะแคงหรือเปล่าครับเสียงปิ๊งนี้จะตาม
วินไฟวินไฟวินไฟไปเจ็บเอาเจ็บเจ
เห็นธงแดงยกอยู่ครับ อย่ายุบเข้าไปครับเขายังสู้อยู่นะครับ
เบา บ่ยังวินไฟวินไฟไป
หาน้ำแข็งก่อนครับตะแคงนะครับ
ต้นตาลต้นตาลต้นตาลแอนขึ้นมาแอน
ออกยาก ไปเชียงขาง
เอาครับของเราครับมาคันแข็งหรือเปล่า
เออเออมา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 ไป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 
คันแข็งเราพร้อมไหม
สายปกวินดึกขึ้นมาสายปกวินซื้อขึ้นมา
พร้อมครับพร้อมสนามพร้อมครับไม่มีเหตุปล่อยได้เลยพี่วิวัฒน์
ผ้าปกวินดึกขึ้นมา
สายปกวินมาเนี่ย พาพา
สู้ที่บ่บ่ปกกันที
โอ้สายสายไทย ขาสายไทยขาเจ้าน่ะ ขาบนแดงนี่นะหัวเนี่ย ใจเย็นใจเย็นพี่
ใจเย็นนะใจเย็น
เออเยอะ
สังเกตพันวันนะครับกำลังจะไล่คะแนนขึ้นมานะครับ
เตี้ยเสียเหลี่ยมนิดนึงนะครับไอ้เตี้ย เสียเหลี่ยมนิดนึง
ฟรีฟรีฟรี
เมื่อวานนี้
วี
ล้อ
ฟรี
วินวีวิน
ซ้าย จะหลุดแรง
พี่พี่พี่นะ
ฟรี
ไม่หลุดแรงแท็กไลออนจากขอนแก่นครับวันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยของรถเซตี้ครับ
ดึงดึงดู
ดึงด้วยจ้ะ
มาดูครับตอนนี้
เออพอพอเดี๋ยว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 
เออพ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 อมันกี่ลัง
เอาครับสีดำ
ใจเย็นใจเย็น
ไล่บี้กันอยู่ใน
ใจเย็นมันเป็นยังไงใจเย็น
ราว ที่สาม
กกตาลเจ้ากกตาล
ตกตาในรถ
ที่สามนะครับเนี่ย
โอ้บลาสายเปโอบอ
คันที่ขึ้นมาก่อนนี่ครับมาจากขอนแก่นนะครับอันนี้ แท็กไลออนเกือบแล้วยกล้อแล้วพี่พี่จอ
แหมครับสีดำเกือบไปแล้ว ยกล้อหลังให้ดูแล้ว
อ่าผ่านละผ่านละไปยัง
พี่นะแผนนะพี่พี่แผนนะ
เอาละครับ ตอนนี้แท็กไลออนจากขอนแก่น
แผนพี่ไหน เข้าใจว่าเตี้ย
ต้องไล่ตามเวลานะครับ
เอายังยังยัง
เอาไปตามแผนนะแม่
เสกสรรพลดีครับเสกสรร
ยัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่ง
น้องอาร์มอยู่กลุ่มหน้านะครับ กลุ่มนี้ก็ไล่ตามตลอดโอ้โห
มาแล้วโอ้โห
เอาละครับ
โอ้โหนั่นกันทีมงานที่ขอนแก่นใช่ไหม
แอนแอนปลด ปลดตัวเอสก่อนปลดตัวเอสแล้วเอาสายสอดตัวเอสเจ้า
ล้อหน้าก็ยังแปะแปะหน่อยๆอยู่นะ แปดหมายเลขแปดสิบห้าเนี่ย
ต้องแรกนะครับแขกจากขอนแก่นครับต้องแรกนะครับ
เอาไปยังไปยังไป
หนึ่งสองแล้วครับต้องไล่บี้
ออกไหมเก็บไหมเก็บ
บี้กับของเสกสรรกับน้องอาร์มทันหรือไม่ทันไม่รู้ครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน
โอ้โห
เก็บเก็บรถเก็บ
โดด
เก็บเก็บเก็บ
รถเก็บรถ
แบบนี้ล้อ
เก็บ เก็บเก็บ
แบบโดดแบบนี้
เก็บเก็บไปแล้วเก็บ
น่าจะทานไหวโดดแบบนี้
เก็บเก็บ
สิบแปดครับเตรียมเลยนะครับ
ไปแล้ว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 เอาเอาทำแล้ว
พอ
ไปแล้วไปแล้วฮะ
พอพอพอเนี่ยไปเลย
มันไปแล้วนะ
มันบ่ตั้ง
เสื้อ
เอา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 
ติ
ของพวกเราหมดนั่นแหละครับ
บ่ตั้ง
โอ
โอ้
้
เสื้อที่เป็นของที่ระลึกหมดแล้วนะครับ
สายวินเขาอยู่ข้างกันอยู่แล้วนี่
สายวินขาดนะคะ
กรรมการช่วยดึงนิดๆด้วยข้างหลังมันหย่อนเดี๋ยวรถ
ปีก่อน
อ่าดูที่ตึงเลย แต่ตอนนี้นะครับ
โบต้องปลดโบต้องปลดเชือกสิฟู
เสื้อที่เสียไทยใส่อยู่ วี พี รอประมูล
ไปดึงหลังไปดึงหลังไอ้แอนไปดึงอยู่ว่างโลคุณก็ได้นะ
น่าจะเริ่มต้นที่ เออ คืนนี้น่าจะเริ่มประมูลถึงห้านาทีแล้ว
พันเซเภา
เสื้อ วี ไอ พี
วินพันเซเภา
โอ้โหผมขอชื่นชม
ดึงไม้ลายเชียวดึงไม้ลาย
ว่าในการออกแบบเสื้อ
เอาคล้องหัวล้อแล้วคล้องหัวดุมก็เชียว
สวยงามมากนะครับขอบคุณมากเล
ครับครับเข้ามาเลยครับต่อเลยครับบุรีรัมย์ออฟโรดครับหมายเลขสิบแปดนะครับ
เอามัดแล้วก็ตัวเองเลยเด้อเฮ็ดเป็นสายไม้เลยเด้อไม่ต้องไปต่อกันเด้อ
หมายเลขห้าสิบหกครับ ไอ้ที่ไอ้ที่กับของเสกสรรนะครับกับน้องอามทันหรือไม่ทันไม่รู้ครับตอนนี้แม่ก่อนโอ้โหโดดแบบนี้เนี่ยล้อมันจะแตกไม่โดดแบบนี้ ล้อหน้าจะทานไหวโดดแบบนี้หมายเลขสิบแปดห้าสิบหกเตรียมเลยนะครับ
ไปแล้ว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 เอาเอาขับแล้ว
เออแจ้งเพื่อนๆนะครับ
ไปแล้วไปแล้วฮะ
ขาดไหม
ไปแล้วนะ
เสื้อตอนนี้
เอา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 
ของพวกเราหมดแล้วนะครับ สวยมาครับเสื้อที่เป็นของที่ระลึกหมดแล้วนะครับ
โอ้สายขาดนะครับ เชือกขาด
กรรมการช่วย
เวลาไปอีกสิบวินาที
เอาแล้วเจ้าพาเลยพาเลย
ขอยกตัวอย่างนะครับ เหมือนเราวิ่งรถจากคำเขื่อนแก้วไปยโสธร
เบิ่งสาย เบิ่งสายเบรกไงเด้อเบิ่งสายเบรกไงเด้อ
ถ้าไปเหยียบหลักเหยียบเชือกถึงแม้คุณวิ่งจากคำเขื่อนแก้วไปยโสธรได้เวลาสามสิบนาที เหยียบหลักที่เราสร้างไว้
เข้าคอ
นะครับทำให้หักล้ม
เข้าคอเลยเข้าคอเลย
คุณไปอีกสิบวิแสดงว่าคุณจะต้องลงเวลาไปสามสามสิบอ่าสามสิบนาที
เข้าคอ เอาเข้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 าเก็บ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 วางสายเบรกด้วยจะได้สายเบรกเด้อ
บวกสิบครับบวกสิบบวกสิบครับ ยกตัวอย่างครับ โอ้พอครับ เอาละครับ โอ้คุมเกมได้ดีครับตอนนี้ แม่
ยับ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 เชือกเลยยับเชือกเลยยับเชือก
เอาละครับเล่นกันเลยครับ เดี๋ยวพี่ชอมันจะไปแลกกันที่สองเอสสุดท้ายด้วยครับ challenge ครับต้องมี
ไปแล้ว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 พวงมาลัยหักไว้พวงมาลัยไว้อย่าพวงมาลัยพับ
winch นะครับสำหรับคนรุ่นนี้ครับ
โอ้
พอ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 
แลกกันสุดๆครับเหลือสองเอสสุดท้ายต้องไป
พอซักพอซัก
winch นะครับต้องใช้ winch นะครับ
ยอมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวสู้ใหม่นะครับ
ซิตี้ยังพอไล่เลี่ยกันอยู่หนีไม่ห่างครับ
ไอเตีย สุดยอดครับ สุดยอด
แต่เดี๋ยวไป challenge นะครับ คือไป winch นะครับ จะรู้ว่า winch ของใครจะดีกว่า ใครจะทำงานได้ดีกว่า
น้ำเลยนะครับ เตรียมตัวนะครับ รถน้ำเตรียมตัวสเปรย์ให้ทั่ว ครับกดเดี๋ยวรอนะครับรอกันนี้เสร็จก็ลงเลย มาตรงนี้ก่อนก็ได้
ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด
ขอขอ ด้วยนะครับขอ
เดี๋ยวไปเลยซ้ายไปล้อซ้ายไปหน่อยล้อซ้ายไปล้อซ้ายไปล้อซ้ายไป
ด้วย อ่า มาตรงนั้นผมเยอะๆนะครับ
เดินหน้าไป
อ้าว
ล้อซ้ายไปพ้นแล้ว
ไหนไม่ตรงไหน
ล้อหน้าแตะแล้วล้อหน้าแตะแล้วไปเลย
เอ้า ให้อำนาจจะเลื่อนเดี๋ยวไปว่าได้เลยไง มาเลยครับมาเลยมามีเลย ถอยมาเลยครับ
เอากระแทกลงไป พวกไก่จากบ้านจากหน้า อำนาจเจริญ โอเคครับเดี๋ยวเขา มาเลยครับมาเลยเอาเอา โอเคครับไปถึงห้องก่อนแล้วก็ วกออกมาแล้วก็เข้าไปครับ ขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับคุณปุ้ม คุณนี่หมุนได้เฮ้ยจริงเหรอลูก ฮะ เห็นอยู่ มีกองเชียร์รุ่นลูกด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นตำนานต่อไปนะครับ รุ่นลูกนี่แหละ รถเลย เลย นั่นน่ะตั้งคัน พอคันนี้ผ่านก็เอาเลยโอเคเตรียมตัวเลย เดี๋ยววิ่งครับเตรียมสายเลย
มันเร็วมันเร็วจะเก็บมันเร็วจะเก็บ
บ่ต้องบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว
อย่าอย่าเก็บวินวินมันเร็วอย่าเก็บอย่าเก็บ
เลขสอง เอานะครับ อ่าเป็นจากงานแสงงานแสงไปรอตรงนู้นเลยนะครับรอเที่ยวป่าทั่วไปนะครับไปวิ่งลาย วินนะครับลายลายเล้งนะครับ ซุปเปอร์โอเพนนะครับเดี๋ยวเราจะไปน้ำนะครับซุปเปอร์โอเพนจะวิ่งนะครับหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขเก้าสิบเจ็ดวิ่งคู่ที่หนึ่งครับแปดศูนย์วิ่งกับหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็วิ่งเที่ยวป่าโอเพนนะครับคู่หนึ่ง สี่เจ็ดสองสาม คู่ที่สี่นะครับหมายเลขสามสิบสองกับห้าสิบเก้านะครับ เตรียมพร้อมไว้นะครับสองรุ่นนะครับ ไปเลยไปเลยโอเค อ่า โอ้ชื่อเขาในรุ่น รถงานของเรา รถ ของเขาได้ใช้ประโยชน์จริงครับ ให้กับพี่น้องชาวบ้าน อ่าลงไปเลยครับเอาเปียกเลย ครับบัตรการแข่งขันนะครับ จะมีประเภททีมลงวิ่งบ่อไหนนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ เสื้อในงานหมดแล้วนะครับของที่ระลึกหมดแล้ว ท่านไหนที่อยากจะมา ซื้อนะครับหมดแล้วครับ
ตำริบบิ้นเลยตำริบบิ้นเลยตำริบบิ้นเลย
นะครับ ใครอยากได้นะครับ พอเอจะประมูลไหม พอเอ นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆก็จะพยายามประหยัดเวลาให้ได้เร็วที่สุด นะครับ ตอนนี้สนามที่ โทฟี่ของเจ้าโสธรนี้ก็ การจัดงาน มีทั้งภาคกลางวันและภาคกลางคืน เมื่อคืนนี้ก็มีการประกวด นะครับ เปิดประกาศงานประกวดแล้วก็มีมีวงดนตรี ที่ ถือว่าอยู่แนวหน้าของประเทศนะครับ คืนนี้ก็ อ๋อจะร้องปิดงานแล้วก็มีของประมูลด้วย ครับ เออมีกันชนนะครับ เออแกะเดี๋ยวให้ใครแกะให้เจ้าที่แกะครับ
เดี๋ยว ผมขออนุญาตพี่ชอประกาศลำดับรถที่จะวิ่งกันแป๊บหนึ่งครับ รุ่น super open ครับคู่แรกครับหมายเลขสิบเจ็ดกับเก้าสิบเจ็ดคู่สองหมายเลขแปดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งแล้วก็รุ่นต่อไปครับคือรุ่นปีกนกครับที่ระวังไฟด้วยครับ
เดี๋ยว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 
ระวัง อ่า โอเคด้านนี้ครับเดี๋ยวมาด้านนี้เลยด้านหน้าสตาร์ททางนี้ครับ ตรงก่อนเข้าคุณสตาร์ทที่โค้งตรงนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยรุ่นปีกนกครับรุ่นปีกนกเตรียมไว้นะครับ ที่มาที่กันครับ นี่ ก็โค้งครับ โค้ง โค้งเลยครับ รุ่น ซุปเปอร์โอเพ่นนะครับ นั่งเทียบเปล่าโอเพ่นไว้นิดหนึ่งครับปีกนกครับคู่แรกหมายเลขแปดสอง หนึ่งห้าวิ่งกับหมายเลขหนึ่งหกคู่ที่สาม หมายเลขศูนย์สามวิ่งกับหมายเลขศูนย์หนึ่งคู่ที่สี่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดวิ่งกับหมายเลขยี่สิบเอ็ดคู่ที่ห้า หมายเลขสี่สิบเอ็ดวิ่งกับหมายเลขหกสิบเก้าคู่ที่หกหมายเลขหกสิบหกวิ่งกับหมายเลขแปดสิบสาม และลำดับที่เจ็ด คู่ที่เจ็ดนะครับวิ่งเดี่ยวนะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับเตรียมรถของท่านไว้นะครับเดี๋ยวเรา super open วิ่งแล้วก็ลายเราจะเรียกเข้า parc fermé ทันทีนะครับ เอาละครับทั้งหมดเลยรถได้เลยครับรถดับเพลิงจะขี่ตรงนี้หน่อยครับเราจะปล่อยรถนะครับ super open เตรียมนะครับไปดูลายมาหรือยัง